สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้เรามาทานอาหารนี่ชี้ด้วยนะครับ ก็คือ หยางเซิง โต้เจียงหยูนะครับ ก็คือ โต้เจียงก็แปลว่าน้ำเต้าหู้ หยูก็ปลานะครับ ที่นี่คือเป็น ร้านหม้อไฟปลา น้ำน้ำเป็นน้ำแบบน้ำเต้าหู้นะฮะ ที่จริงมีเขาอย่างเซิงก็คือบำรุงร่างกายนั่นเองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าซุปที่เป็นน้ำเต้าหู้เนี่ย จะมีเนื้อเต้าหู้ด้วยไหมนะฮะ เดี๋ยวเรา ลองมาดูกันแล้วกันนะครับ ดูรูปก่อนได้ ครับ นี่แต่ว่าน้ำแบบใสๆเลยฮะ นี่น่าจะอร่อยเหมือนกันนะครับ ที่นี่ก็เป็นร้านที่ไม่ใหญ่มากนะฮะ แต่ว่า เซลล์เขาบอกว่า ดูจากแอปแล้วก็มีรีวิวค่อนข้างดีนะครับ สวัสดีค่ะ
等一下，你坐到这里，然后呢，
ฮะเอาเป็นพลาสติกนะ
过去一点。
น้องซันดี้สวัสดีค่ะ
才能尝后面你了。
อ่ากำลังวุ่นอยู่กับการแกะนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร นี่ อืมก็ เขาก็สั่งกันนะฮะ อ๋อ มันก็จะมีแบบว่า ก็คือชุดมันนะฮะ ชุดมันว่า ชุดมันนี่ก็คือ เลือก เลือกปลาได้อย่างเงี้ยเหรอ หรือว่าไง
ใช่
เลือกปลา
เข้าไปเข้าไปเลือก
แต่ว่าน้ำก็จะเป็นน้ำเต้าหู้นะนะ อ๋อ โอเค เลือกปลาเลือกเครื่องมันนะครับ ที่จะเอาไปใส่กับซุปนะครับผม ตอนนี้ผมยังอยู่ที่เมืองหมีเล่ออยู่นะฮะ เอ่อ อำเภอหมีเล่อ เอ่อ จังหวัดหงเหอมณฑลยูนนานนะครับ เขาเสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟน้ำนี่ก็เป็นน้ำเต้าหู้เลยนะฮะ อืม เสิร์ฟน้ำเต้าหู้เลย นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็สามารถดื่มน้ำเต้าหู้กัน อันนี้บุฟเฟ่ต์น้ำเต้าหู้ก็บุฟเฟ่ต์กินไปเรื่อยๆนะ เออ <laughs> จะทำอะไรเอาใหม่ นะฮะ นี่ <laughs> น้ำเต้าหู้ก็
给我倒一点。
น้ำเต้าหู้ก็จืดนะฮะ ก็ต้องใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลทรายกันเองนะครับ
好了吗？
那那个呢？
นี่
呃，还有什么？这家养鱼，养鱼饭是老板。
ผมเองไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ เดี๋ยวผมชิมครับ อืม นี่น้ำเต้าหู้แท้เลยฮะ
可以了，先放在这里。
อืม น้ำเต้าหู้แท้ๆเลย นะครับ ก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็อร่อยแล้วครับ ร้อนหนูกินไม่ได้เหรอร้อนนะ ร้อนร้อน
ร้อน
เขาจะลิ้นลิ้นเป็นคนจีนนิดนึงนะครับจะจะลิ้นม้วนนิดนึง เราพูดร้อน
不能再放了，甜死了。
รอเรือร้อน
ร้อน
那个不是吗？那个不好了吗？ no no no，那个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 ，
เขาบอกว่า
十分钟，十นาทีก็ได้
ประมาณสิบนาทีนะครับก็จะสามารถทานปลาได้แล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวต้องซุปน่าสนใจเดี๋ยวลองชิมซุปอีกทีนะครับ
这个都家里买的，
แล้วก็ 萝卜，
两鱼么哇？谷雨是个
เดี๋ยวเจียว
แล้วก็มี
谷雨。
เจียวเจียว
嗯，
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามเจียวที
好了。
อ๋อนี่เป็นน้ำจิ้มสูตรของเขานะฮะเดี๋ยวผมให้ดู นะครับ
谷雨说吧，谷雨这个的话是
นี่มันก็จะมีในนี้ก็จะมีพริกมีกระเทียม
吃不
อะไรต้นหอมอะไรพวกนี้นะครับก็
到吃到牛了。
แล้วก็มี
ปกติ
大蒜。
ก็มีกระเทียมด้วยนะฮะก็ <laughs> น้อง
你这边，你这边你知道你么子了？
โซวี่บอกตาส่วนตาส่วนแปลว่ากระเทียม ปกติแล้วเราก็จะเอาน้ำซุปนั่นแหละมาใส่ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เจียวนี้ปลาอะไร
我想这回事
ไม่เคยเจอเขาเรียกว่ากู鱼ก็
小把戏了吧？
ปูหยือ
คือปลาแบบนี้เขาบอกว่าแบบนี้ จะนิ่งแล้วก็ก้างน้อยมีแต่ก้างใหญ่
ก้างน้อย อ๋อก้างน้อยแล้วก็ก้างจะใหญ่ๆอ๋อเป็นน่าจะเป็นปลาของที่นี่นะอ๋อเขาไม่เคยเจอนะครับ
กับไม่มีก้างเล็ก เหมาะกับเด็กคนแก่ 我是我走，
อ่าอันนี้คือ
你我那个边都下去，都下院子，都扫
ทำจาก
ตอนที่เขาทำน้ำเต้าหู้เสร็จแล้วจะเหลือ
都扫地，
มีเศษเต้าหู้
เศษใช่ไหมเหลือกากเอ่อ
กากเต้าหู้
กากกับแป้ง
กากอ๋อกากเต้าหู้กับแป้งเขาเอามาทำเป็น อันนี้ภาษาจีนเรียกว่าปิ่งนะฮะก็คือเป็น
มันเป็นเต้าหู้หมด
จะเรียกว่าอะไรก็คือเป็นเป็นแป้งแบบหนึ่งนะฮะ
มันไม่ไม่
อ๋อหนูลองกินกินกินแต่ร้อนนะ
มันไม่อร่อย
อ่ะหนูกินแล้วหนูไม่อร่อยเหรอ
不怕，
มันไม่อร่อยนะ
เอ๊ะ อะเต้าหู้
อ๋อไปกินเต้าหู้เหรอ เฮ้ย
甜的豆腐。
ทำเสียงนี้ไม่ได้
好吃啊！你看他们两个
สงสัยไม่หวานแน่เลยก็เลยเด็กเด็กเลยไม่ชอบนะฮะ
一人一块可以啊。
ไม่ใช่ 豆腐丸。
ต้องถามต้องถามคนแก่นะฮะอ้าวคนแก่ว่าไงรสชาติ
豆腐丸
อร่อยอยู่
อร่อยแบบ
อร่อยแบบขนม
อร่อย
เมื่อกี้บอกไม่อร่อยตอนนี้มาบอกอร่อยแล้วเอาไงกันแน่
โห
นะกินดีๆสิ
妈妈，古用泰语怎么说？
แล้วเมื่อกี้ทำไมหนูบอกว่าไม่อร่อยแต่สรุปอร่อยไหมเนี่ย
红，
红。
อ๋อมันขมเหรออ๋อขม
哇，你เป็นเป็น红吗？小面啦，苦小面啦。
อ๋อเป็นอ๋อเป็นแป้งขมเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมชิมเองดีกว่านะถ้าตัดสินใจไม่ได้ผมลองฮะ
V I P 的都可以，
妈妈，看我好多
ก็โอเคนี่เพราะเขาก็ใส่น้ำตาลนิด
我的V I P 可以，
นึงครับก็หวานอยู่
我是 V I P。
หวานนิดนึง
你买
อ๋ออืม
嗯，你先把鱼这点，然后把它那边
วันนี้ยัง
กากเต้าหู้
妈妈就在
往前要掉啊，直接。我脚下不行，你要
อืม แต่แต่ไม่ไม่ไม่ได้
把那个地方
ไม่ได้เอ่อ
要不然你的小手抖没事。
ได้รสไปถึงกากเต้าหู้นะมันก็จะเหมือนแป้งแป้งประเภทหนึ่งที่ทำอันเนี้ยเหลืองๆนะครับแป้งมันก็จะขมๆนิดนึง
我拍个是一片都没有了。好好好。
我说老板亲自打这个。鱼的话，让它再煮个四到五分钟再吃，要吃嫩一点就多煮一下。豆浆煮鱼它是越煮越嫩，
咸的豆浆
越煮越嫩呀。啊，不会煮老的，因为这个骨鱼它肉质要紧实一些，要吃嫩一点就多煮一下啊。
那我们多煮一下。
咸的豆浆。
咸的嘛，
แล้วนี่เป็นไทยไม่นานเออเมื่อกี้ทางเจ้าของเขาบอกว่าไงนะ
咸的也会吃。
เขาบอกว่าใช้น้ำเต้าหู้ต้มปลายิ่งต้มปลายิ่งอ่อนยิ่งมัน ไม่ต้องกลัวมันจะแก่
อ๋อ อ๋อไม่อ๋อไม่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 ใช่แก่เนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะใช้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ
学学回去做吧。
ไม่แก่
ไม่ไม่คือคือคือภาษาจีนเขาเรียกว่าแก่นี่ก็คือหมายถึงว่าแบบมันจะมันจะแข็งอะฮะเออมันจะมันจะไม่นิ่มอะเออนะฮะคือต้มนานแต่นี่เขาบอกว่าต้มนานอันนี้เขาบอกว่าต้มนานไม่เป็นไร
小雪过来，这些我都看过。
是吧？
นะครับ
น้ำจิ้ม原来在结束。
อ่าเจียวจิ้มน้ำจิ้มแล้วยังไม่ทันกินปลาเลยนะฮะ
物理上比这个后面出的更好看。
งั้นกินน้ำจิ้มสักสองสามถ้วยก็ได้
ขอแพ็กกลับบ้านด้วย
嗯，最好。
ซีซีเปิดก่อนแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับปลา
煮好煮好鱼，
ร้อน
鱼那煮好就是公家吃，他说他拉呀。嗯。
เป่าสิ
老公，侬要
这个是什么鱼？
无语做，
听，
木鱼。
侬要听，
我怎么说无语的？
เดี๋ยวก่อน
侬要这是八
ก็คือปลา
玩
อ๋อมันอาจจะ
玩
อาจจะแบบว่ากินแต่เนื้อปลานะเดี๋ยวต้องไปลองดูซุปอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้ค่ะ
侬要听。
鱼鱼要吃，不吃鱼的话什么都吃不了啊。这个鱼超好吃，在这里。赵喜，呃，赵雪，赵喜是拿东西。
我。
เราก็ปกติเราก็จะมาวางในถ้วยน้ำจิ้มเลยนะฮะ
你的嘛，有的话，我在也有没也有发的嘛，在有他来的嘛。
อืม
我怎么不能？
嗯。
มันจะไอ้นี่อย่างคือมันจะมีน้ำเต้าหู้
科技调干了。
เข้าไปในเนื้อปลาฮะ
你干啥？眼睛啊，嗯。
อืม คือมันจะหอมถั่วหอมถั่วเพิ่มขึ้นนะครับ
多给他们吃点鱼。
มัน
太好了。
ร้อนร้อนนิดนึง
มันร้อนนิดนึง
แล้วก็มี 刺
要大大的那个。
มีชื่อมีก้างไหมฮะอ๋อมีก้างมีก้างเหรอมีเหรอมีนิดหน่อยนะอืม
爸爸ดูนะอันนี้คือ
你走出来。
ชิม
เราป้าป๋าชิมแล้วอร่อยมันเป็นยังไง
มันเป็นหวานนิดนึงฮะ
หอมไหม หอมเชียงเชียงเชียง
妈妈，我昨天我有，
อ๋อ
อันนี้หอม
ถามถามว่าหอมไหมเอามาดมฮะเอามาดมเลยไม่หอมเหรอ
现在小心。
绝对
โหคือแบบว่าซุปมันสุดยอดนะฮะคือมันเป็นซุปน้ำเต้าหู้จริงๆครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีน้ำของปลานะเพราะมันต้มปลาด้วยนะครับก็มีความหวาน นะความหวานของปลานะครับ กลมกล่อมมากนะครับ ก็ว่าเขาถึงบอกว่าเป็น น้ำซุปบำรุงร่างกายนะ อ่าอันนี้ผักที่จริงเมื่อกี้เต็มเลยนะครับเป็นผักยอดถั่วลันเตากับผักกาดขาวฮะ เนี่ยยอดถั่วลันเตานี่ก็ กรอบมากครับผมกำลังทานอยู่นะครับ กรอบและหอมฮะ นี่ก็คือข้าวอบมันนะฮะ นี่ก็จะมีมันฝรั่งอยู่นี้นะครับ ซึ่งผมไม่ไหวแล้วฮะ ผมแบบว่า อัดปลามาเยอะเกินแล้วนะครับอันนี้แค่ให้ดูนะครับ ทุกคนก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เหลือเยอะเลย เดี๋ยวก่อนสิป้าป่าอิ่มแล้ว หนูอิ่มไหมคะ
บ๊ายบาย
อิ่มมากไหม มากบ๊ายบายเอาบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีค่ะเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ